สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนลุงนันอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เข้ามาติดตามแปลง ตอนนี้ก็กำลังทำใบในรุ่นต่อไปนะครับ มาดูใบนะครับ ที่ใช้ปุ๋ยตาปลานิลทองนะครับ ใบสวยมากครับนี่ สวนทุเรียนลุงนันนะครับ คนแถวนี้จะรู้จักดีนะครับ เป็นแปลงทุเรียนแรกๆของอำเภอวังสามหมอที่ให้ผลผลิตนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวจริงนะครับ เป็นลูกค้าของ ผมเองครับ นี่ครับใบสวยมากครับ ใบสวยต้นสมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์มาก ครับร่มรื่นนะครับ ครับผมพาเข้ามาชมเรื่อยๆนะครับ นี่ทำใบ รอรอบต่อไปแล้วนะครับ ต้นโตก็มี ระยะก็ไม่ได้ห่างนะครับ ระยะสวนทุเรียนลุงนันนะครับ ต้นที่มันโตก็ไม่ได้ห่างนะครับ เดี๋ยวผมจะนับดูว่ากี่ก้าวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ5 เมตรนะครับ ใบชนกันนะครับ ใบชนกันเลยนะครับ ใบดีมากนะครับ ใบทุเรียนดีมาก ใบหนาเป็นคลื่นแบบนี้นะครับ พร้อมที่จะ ทำลูกในปีนี้นะครับเนี่ยช่วง ตุลาพฤศจิกานะครับ ใบดี มาก ระยะก็ไม่ห่างนะครับ ระยะก็ประมาณ1 2 3 4ประมาณ6 เมตรครับระยะต้น ก็ดูนะครับว่าระยะห่างมันไม่ห่างนะครับทุเรียน ใบมันจะ ชนกันพอดีนะครับ ที่อีสานก็มีปัญหาเรื่องด้วงนะครับด้วง เจาะเปลือกเหมือนกันนะครับ มันแก้ปัญหายากนะครับสำหรับด้วงที่มา เจาะเปลือกต้นที่ กำลังเป็นสาว ก็วันนี้ผมพามาชมนะครับ บรรยากาศสวนทุเรียนลุงนันนะครับอำเภอวังสามหมอนี่นะครับ มาดูต้นทุเรียนที่ปลูกต้นคู่นะครับ ปลูกต้นคู่ ระหว่างต้นนี้จะไม่มีกิ่งนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ นี่ ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้นะครับ จะไม่มีกิ่งเลยนะครับ ตรงๆไปเลยเนาะ ได้ประโยชน์นะครับ แบบนี้เขาบอกว่ารากมันจะขัดกันนะครับนี่ ก็ไม่ถึงเมตรเลยนะครับปลูกติดกันมากนะ มันก็ชิงกันขึ้นนะครับ น่าจะคนละพันธุ์ด้วยซ้ำนะครับนี่ฝั่งนี้เป็นหมอนทองนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยเป็น ก้านยาวนะครับ ดูจากใบ นะครับ น่าจะเป็นก้านยาว ปลูกต้นคู่ไว้เลย ก็วันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนลุงนันนะครับ ทุเรียนภาคอีสานนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับว่าพื้นที่ที่อีสานก็สามารถปลูกทุเรียนได้นะครับ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับสำหรับ วันนี้นะครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ